นะครับฟังนะครับ ระวังนะครับระวังนะครับ
มีคุยกับคุณพ่อเรื่องแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยบ้างไหมครับ
โทษนะครับ
แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย
ระวังนะครับ
ก็ก็บอกว่า เริ่มเริ่มเข้าเอ่อ เข้าการเมืองอายุเท่ากันบอกว่าตอนลงเลือกตั้งก็สี่สิบหกเท่ากันเห็นเมื่อกี้พูดอยู่ก็ฝากให้กำลังใจ
และและและ
โทษนะครับ
โอเคค่ะ
โทษนะครับขอโทษนะครับระวังนะครับ
สู้
นะครับฟังนะครับ
พี่เดินถอยอยู่แล้วไม่ต้องดัน
ระวังนะครับระวังนะครับ โทษนะครับ
มีคุยกับคุณพ่อเรื่องแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยบ้างไหมครับ แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย
ระวังนะครับ
ก็ก็บอกว่า เริ่มเริ่มเข้าเอ่อเข้าการเมืองอายุเท่ากันบอกว่าตอนลงเลือกตั้งก็สี่สิบหกเท่ากันเห็นเมื่อกี้พูดอยู่ก็ฝากให้กำลังใจ
และและและ
โทษนะครับ
โอเคค่ะ
โทษนะครับขอโทษนะครับระวังนะครับ
Madam, I am from Bangladesh.
โทษนะครับ
ตีกัน
มาแต่เก้าโมง
ครับขอโทษครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ